ปลาดุกที่นี่จะชอบกินเนื้อหมูเหยื่ออย่างอื่นเขาจะไม่กินครับ
อ๋อ นี่ปลากินเนื้อหมูครับท่านผู้ชม
อ่า
แม่แค่ฟังแล้วก็ทึ่งครับปลากินเนื้อหมูซะด้วย
ไอ้วันนี้ปลาอะไรครับน้องกบ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าบ่อปลาดุกของเราที่อ่าเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็จะมีปลาที่ว่าอยู่ทุกจากทุ่งนาข้าวมาด้วยครับ อันนี้เราจะใช้เป็นอ่าเหยื่อเนื้อหมูนะครับ
อ๋อ
ผม
อันนี้คือเนื้อหมูเหรอ
อ่า ใช่ครับ เพราะว่าปลาดุกที่นี่จะชอบกินเนื้อหมูเหยื่ออย่างอื่นเขาจะไม่กินครับ
อ๋อ นี่ปลากินเนื้อหมูครับท่านผู้ชม
อ่า เอาครับ อันนี้เราเราจะทำการตกโชว์หน่อยนะครับ
เฮ้ย
แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่านะ
อ่าอ่า เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าน้องกบจะโชว์ฝีมือได้ไหม
ดึงไม่ขึ้นแล้วพี่ดึงไม่ขึ้นแล้วเนี่ยอุ้ยมันลากลากเบ็ดเบ็ดงอหมดแล้วพี่เนี่ยเบ็ดงอหมดแล้วอุ้ยอุ้ยพี่ต้องโดดน้ำพี่อย่างนี้ต้องโดดน้ำไม่ไหวแล้วอุ้ยพี่
เอาเบ็ดขาดเหรอ
โอ้ยเบ็ดขาด
เอาเบ็ดขาดครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับ จะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห นี่เขายอมลงทุนเพื่อเอาปลาไปทำให้กินเลยนะ
อุ้ยพี่
เจอไหมเจอไหม
ทุ่นหายอะพี่
เอางานเข้า
เฮ้ยทุ่นเราหายไปไหนครับเนี่ย ไม่เจอเลยครับพี่
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เรียบร้อย
แม่สงสัยจะแห้วไปตามๆกันแล้วมั้งครับเนี่ย
โอ้ย
พี่จะได้กินไหมเนี่ย
โอ้ยพี่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้ว่าทุนเราหายไปไหนตอนนี้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เบ็ดขาด
อุ้ยไปไหนไว้ที่ทุนอ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว
เจอไหมเนี่ยเจอไหมเนี่ย
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยนี่ครับ
เจอแล้วครับ
อยู่นี่
ปลา
โอ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยปลาดุกครับปลาดุก
คือปลาอะไรเฮ้ยปลาดุกเหรอ เฮ้ย สุดยอดครับ สุดยอด
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมครับ
น้องเขาจะทำอะไรให้กินครับท่านผู้ชม นะครับ น้องกบก็ได้หาปลาแล้ว อันนี้น้องกบ
ยังเนี่ยถูกยังตำส้มมาแล้วนี่
โอ้โห มีตำส้มนะครับท่านผู้ชม
ตำส้มกับไอ้กินกับปลาดุกเป็นตะคือนะครับนี่
โอ้ยนี่คือกับแก้มนี่คือกับแก้ม
ครับเอาตำส้มเสร็จแล้วเอาตำส้มเสร็จแล้ว
อันนี้น้องกบ
ปลายังไม่สุก
น้องกบทำอะไรครับเนี่ย
ก็นี่หลังจากที่เราว่าตกปลาในบ่อพอดีมันมีเบ็ดที่ว่าปลาดุกมันดึงแรงนะครับ ขาดอยู่หลังหลังแล้วก็เราได้ไปกู้ขึ้นมา วันนี้เราได้ปลาดุกแค่เพียงแค่สองตัวนะครับนี่ครับโอ้โหปลาดุกเราตัวโตๆนะครับพี่น้องครับ
จะกินกับกินกับตำส้ม
อืมเดี๋ยวอีกหน่อยคงจะย่างน่าจะเหลืองน่าดูครับ
อันนี้ปลาเนี่ยเราใช้เวลานานไหมน้องกบ
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับกว่ามันจะกินเพราะว่า อันเนี้ยของบ่อของเราเนี่ยจะเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ผม เพราะว่าอ่าตามจริงวันเนี้ยเราได้ปลาหมอมาด้วยนะครับสองตัว แต่คือเราก็ต้องปล่อยสู่คืนธรรมชาติไปเพราะว่าเราไม่นิยมกินปลาตัวเล็กนะครับ อันนี้เราจะกินปลาดุกกันวันนี้
นี่ครับท่านผู้ชม
ระยะเวลาย่างเท่าไหร่
เออพี่ก็ถามว่าระยะเวลาในการย่าง
ระยะ ระยะเวลาย่างเหรอครับก็น่าจะใช้ประมาณอ่าหนึ่ง
สิบห้านาที
สักอ่าครึ่งชั่วโมง เพราะว่า จะให้ปลาดุกมันเหลืองทานน่าอร่อยนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเวลามัน หมายถึงว่าถ้าอย่างคนย่างปลาไม่เป็นเนี่ย มันจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้ว
อ่าอันดับแรกนะครับ ให้ย่างตรงที่หัวมันก่อนนะครับ ผมแล้วก็อันดับที่สองมาสังเกตที่ลำตัวมันนะครับ ว่ามันจะเหลืองแล้วก็กรอบไหมครับ เรามาดูตอนที่มันสุกกันนะครับ
แม่ท้องเริ่มร้องแล้วครับท่านผู้ชม
นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของคนชนบทที่อยู่ใกล้เมืองนะครับ จริง ๆ คนเราไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายครับ แค่นี้ก็มีความสุขครับ ก่อนจะจบเทปนี้ก็น้องกบมีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับการอยากฝากถึงคนอีสานนะครับลูกชาวนาชาวไฮของบ้านเฮาเนาะกะอันนี้ก็มันเป็นอ่าวิถีชนบทของคนในเมืองครับ อันนี้เขาจะออกสิทำหน้าปังเนาะพี่น้องเนาะกะเหมือนแบบว่าคล้ายๆว่าชีวิตเนี่ยมันก็คล้ายๆกับอีสานบ้านเฮาก็อยากให้พี่น้องทุกสู่ทุกคนนะครับคือถึงพ่อคือถึงแม่อ้อมกอดที่เฮาเคยหนุนตักมาตั้งแต่น้อย ครับผมก็อยากให้หวนไปขึ้น อ่าสู่หุ่นตักผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะที่เฮาเคยหนุนตักมาแต่น้อยครับ
แม่ เวลาดันหมดเสียก่อนครับท่านผู้ชม ที่น้องกบพูดมาเล่นเอาผมน้ำตาซึมเลยครับ นี่ครับคือวิถีชีวิตที่มีความสุขแบบ พอเพียง พอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ และผมเชื่อว่า เทปนี้ก็จะทำให้คนดูที่เห็นแล้วก็มีความสุข แบบชีวิตชนบทสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ.